สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ รายการที่จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับแง่มุมการทำงานในด้านต่างๆของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ผ่านทางการร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานั่นเองค่ะ วันนี้เช่นเคยอยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมณอารีนะคะ เราพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวัฒนธรรมนะคะ และแน่นอนต้องทักทายคุณผู้ชมด้วยที่ติดตามรับชมรายการของเราอยู่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศ ก็สามารถติดตามรับชมได้ทั่วโลกเลยค่ะ ผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ สอง แพลตฟอร์มด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรมนะคะ หรือว่า Facebook ที่ตอนนี้เราทำการไลฟ์สดอยู่ใน สอง เพจหลักค่ะ เพจแรกคือเพจสถานีวัฒนธรรม และอีกหนึ่งเพจคือเพจแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ คุณผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ และวันนี้หลังจากที่เราได้พูดคุยกันไปนะคะ ถึงเรื่องของ เอ่อการท่องเที่ยวนะคะ เชิงวัฒนธรรมที่ยังคงต้องอนุรักษ์เอาไว้ โดยผ่านทางรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคดิจิทัลแบบนี้ จึงเกิดแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มหนึ่งอย่างแอปพลิเคชันขึ้นมานะคะ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน Treasure Trip Thailand นะคะ และวันนี้ค่ะ เช่นเคยยังคงอยู่กับดรแอนคนสวยของเรานะคะ แขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ นั่นก็คือดรดารินันท์นันทวงศ์นะคะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งปัจจุบันท่านเป็น Treasure Trip Thailand App Founder หรือว่าเป็นผู้ก่อตั้งของ Treasure Trip Thailand ด้วยนะคะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ยังคงมาพูดคุยกันต่อ เพราะว่าเมื่อวานรู้สึกว่า มันยังไม่จุใจพอค่ะ เพราะเมื่อวานคือแป๊บเดียวเวลาหมดแล้ว เดี๋ยววันนี้มาต่อกันนะ เพราะว่าหลังจากที่เราได้พูดคุยกันไปว่า Treasure Trip Thailand จุดเริ่มต้นเป็นอย่างไร มีการก่อตั้งแล้วเริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วบ้าง ใส่อะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้าง เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกัน วันนี้เนี่ยคือจะบอกว่า Treasure Trip Thailand เนี่ยคือชื่อรวมใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับแอปพลิเคชันเนี่ยคือ Treasure Trip Bangkok ใช่ไหมคะพี่แอน
ใช่ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ
อืม
เอ่อ เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังนิดหนึ่ง
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรามีเป้าหมายค่ะว่าเราอยากจะทำหัวเมือง
ค่ะ
จังหวัดที่มีมนต์เสน่ห์ทางวัฒนธรรม มารวมไว้ในแอปเดียว
โอ้ ค่ะ
ซึ่งเราเริ่มต้นปีที่แล้วเนี่ยค่ะเป็น Treasure Trip Bangkok เพราะ
ค่ะ
เพราะ Bangkok เนี่ย กรุงเทพมหานครเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเมืองหลวงใช่ไหมคะ
ค่ะต้องทำก่อนเลย
ของ ใช่ต้องทำก่อนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยค่ะเรามีแอปพลิเคชันที่เปิดเพิ่มเติมเป็น
ค่ะ
Treasure Trip พัทยา นะคะที่เปิดบริการให้กับ
อ๋อ
เอ่อ ประชาชนทั่วไปได้ใช้ฟรีอีกหนึ่งสถานที่แล้ว
ค่ะ แสดงว่า
นะคะ
แสดงว่าเราก็จะมีโอกาสที่จะมี forward ต่อไปว่า เฮ้ย เดี๋ยวจะมีจังหวัดหัวเมืองอื่น ๆ ที่น่าสนใจเหนือใต้ออกตก เดี๋ยว เดี๋ยวจะ จะมีใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โฮ น่าสนใจมาก
แล้วก็ในอนาคตเราก็คาดหวังว่าเราจะรวม
ค่ะ
เอ่อ แอปพลิเคชันเหล่านี้ให้กลายเป็นแอปพลิเคชัน
ค่ะ
Treasure Trip Thailand
โอ้โฮ
ค่ะ
ซึ่งคิดว่าถ้าดูตามศักยภาพในการทำแล้วน่าจะไม่ไกลเกินเอื้อม อีกแป๊บเดียวแน่นอน แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยต่อเนื่องจากทริปของเมื่อวานนี้
ค่ะ
วันนี้เนี่ย Treasure Trip มาถึงปัจจุบันเรามีการเพิ่มเติมอะไรใส่เข้าไป ฟีเจอร์ใหม่ๆ มีไหมคะ
ค่ะ คือต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ก่อนค่ะว่าเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ก็มีวิกฤตการณ์โควิดระลอกใหม่ที่เข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยท่าน เอ่อ อธิบดีชายนครชัย
ค่ะ
ท่านก็ได้เล็งเห็นว่าเราจะช่วยกันแก้ปัญหาประชาชนได้อย่างไร ที่สามารถใช้แพลตฟอร์มในการบริการให้ประชาชนอำนวยความสะดวกในการที่จะ เอ่อ เอ่อ สามารถที่จะระวังความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นในระหว่างของการระบาดได้
อืม
ช่วยสามารถอำนวยความสะดวกการให้ข้อมูลเรื่องของการเดินทางผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ
Treasure Trip
ค่ะ
ท่านก็เลยให้โจทย์กับพี่หมาว่าทำอย่างไรดีที่จะบริ- บริการข้อมูลให้กับประชาชน
ค่ะ
และให้ประชาชนสามารถใช้แอปพลิเคชัน
อืม
สามารถอำนวยความสะดวกว่าถ้าไปในพื้นที่เสี่ยงตัดสินใจจะไปไหม
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ
คืออย่างงี้เนี่ยแสดงว่าเหมือนเราเปิด
เอ่อ ทาง
ชอยซ์ ให้เขาเลือกว่า ว่าจะไปเที่ยวไหมถ้าหากว่ามันมีสถานการณ์แบบนี้
ใช่
แต่ว่าเราก็ยังคงอัปเดตข้อมูลให้ฟังอยู่
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอปพลิเคชันก็เลยใส่ฟีเจอร์ใหม่เข้ามา
อืม ค่ะ
เป็นแคมเปญที่มีชื่อว่าเดินทางปลอดภัยห่างไกลโควิด
อืม
ค่ะ ไปกับแอปพลิเคชัน Treasure Trip
อ๋อ
ค่ะ ซึ่งฟีเจอร์นี้ค่ะมีฟังก์ชันการใช้งานที่เราสามารถลิงก์ตรงข้อมูลจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ ที่สามารถดูผู้ติดเชื้อรายวันได้
แบบรายวันเลยว่าสมมุติวันนี้ผู้ติดเชื้อกี่คนดูได้เลย
นะคะ รายวันเรียลไทม์เลยค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
สามารถดูได้เลย แล้วก็
ค่ะ
วันนี้ เอ่อ มีผู้รักษา เอ่อ รักษากี่คน
รักษาพยาบาลอยู่กี่คน หายป่วยแล้วกี่คน
ใช่
เสียชีวิตกี่คนเนี่ยดูได้หมดเลย
ใช่ ดูได้หมดเลยค่ะ
โอ้โฮ
แล้วก็พื้นที่ที่มีความเสี่ยง
ค่ะ
พื้นที่บริเวณรถไฟฟ้าที่เรากำลังจะไปที่มีความเสี่ยงที่อยู่ในไทม์ไลน์
อ๋อ ค่ะ อืม
อ่า ที่อยู่ที่เวลาเราดูใช่ไหมคะ จะมีไทม์ไลน์
แสดงว่าอันนี้พี่ต้องลิงก์กับกรมควบคุมโรคที่แบบว่ามีสาธารณสุขของแต่ละพื้นที่ที่เขาจะดูแลอยู่
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นข้อมูลเนี่ยลิงก์ตรงแบบเรียลไทม์
ด้วยใช่ไหม
ซึ่งส่งส่งตรงเข้ามาที่แอปพลิเคชัน
ค่ะ
Treasure Trip
แล้วมันจะขึ้นยังไงคะ สมมุติว่า อ่า วันนี้เนี่ยประกาศออกมาแล้วนะคะว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่ในเขตนี้ แล้วเราจะลิงก์เข้ามาใน ในแอปพลิเคชันของเรา คุณผู้ชมก็จะรู้เลยว่าถ้าสมมุติฉันจะเดินไปเขต เดินทางไปเขตนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
มันมีคนติดแล้วนะ
ใช่ค่ะก็จะมี
มีโอกาสเสี่ยงนะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีพื้นที่นะคะต่างๆที่มีสัญลักษณ์เป็นสีแดง
ค่ะ
มีความเสี่ยงสูง
อืม ค่ะ
นะคะ ในสถานีเห็นไหมคะ
อ๋อ แบบนี้
แบบนี้เลยค่ะ เป็นแมปเลยค่ะ
ค่ะ
เช่นเราจะไปที่ไหนเราก็กดลงไปนะคะ
ค่ะ
กดลงไปก็จะดูว่าสถานที่ที่นี้ที่อยู่ในไทม์ไลน์มีความเสี่ยงสูงเป็นสีแดง
ค่ะ
เอ่อ ถ้ามีความเสี่ยงน้อยลงก็จะเป็นสีส้ม
อ๋อ เขาก็จะมีเหมือนข้อความ pop up ขึ้นมาว่า
ใช่ค่ะ
พื้นที่เสี่ยงนะ
พื้นที่เสี่ยง
อา
ใช่ค่ะ ไม่ควรจะเดินทางไปที่นี่ก่อนการตัดสินใจ หรือถ้าต้องเดินทางไปก็จะต้องระมัดระวังตัวเองพอสมควร
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ค่อนข้าง
โอ้โฮ ค่ะ
ให้บริการกับประชาชนในช่วงเวลานี้ในการตัดสินใจก่อนการเดินทาง
ใช่ ถือว่ามีส่วนช่วยอย่างมากเลยนะคะว่าในการตัดสินใจ และที่สำคัญคือทำให้เราอุ่นใจด้วยว่า โอเค แอปพลิเคชันน่ะดีมาก แล้วก็สามารถทำงานได้อย่างครอบคลุมแล้วไม่ใช่ว่าข้อมูลนั้นจะปล่อยทิ้งไว้ คุณผู้ชมเคยเห็นไหมคะ คือหนูอะเคยเห็น บางทีเนี่ยแอปพลิเคชันบางแอปเขาใส่ข้อมูลไปแล้ว ประสบความสำเร็จด้วย มีคน อ่า ดาวน์โหลดเยอะ แต่ว่าเขาไม่ได้พัฒนาต่อ เหมือนทำดีตอนแรกเลยดีมาก แต่ไม่ได้พัฒนาต่อ แต่อันนี้คือเห็นแล้วค่ะว่าข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมันจะถูกอัปเดตอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจในข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้
ใช่ค่ะ เพราะว่า เอ่อ เราใช้ข้อมูลจากกรมควบคุมโรค เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเป็นข้อมูลที่ได้รับการรับรอง
ค่ะ อืม
มาจากกระทรวงสาธารณสุข เราถึงจะเผยแพร่ข้อมูลนั้นได้
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ เอ่อ มีข้อมูลของโรงพยาบาลการกักตัว
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยเราพยายามจะใส่ไว้เพื่อที่จะให้เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับ
อืม ค่ะ
เอ่อ นักท่องเที่ยวต่างชาติที่วางแผนจะเข้ามาท่องเที่ยวในเมืองไทย
อ๋อ
มีโรงพยาบาลโรงแรมสำหรับการกักตัวที่ไหนบ้าง
ค่ะ โอ้โฮ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถวางแผนได้
คือจริง ๆ แล้วอย่างงี้นี่มันต้อง มันต้องเป็นเครือข่ายเลยนะคะพี่แอน
ใช่ค่ะเรา
ทำยังไงเนี่ยเก่งมากเลยนะ
ค่ะเรา เราพยายามที่จะ
ค่ะ
พยายามที่จะดีลเครือข่าย เอ่อ โรงแรมที่ ที่ใช้ในการกักตัว
ค่ะ
ของกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ต่างชาติหรือคนไทยที่จะต้องเดินทางกลับมาและจะกักตัวที่โรงแรมไหน
ค่ะ ค่ะ
สามารถดูข้อมูลก่อนได้
อื
นะคะ
ม
แล้วก็โรงพยาบาลที่
ค่ะ
เอ่อ ตรวจโควิด
ค่ะ
ที่ไหนบ้าง
อา มีหมด
มีหมดค่ะ
ข้อมูลก็ยังอัปเดตมาจนถึงปัจจุบัน เพราะจริง
ใช่ค่ะ
ๆ แล้วเนี่ยเรื่องของโรงพยาบาลหรือแม้กระทั่งโรงแรม หรือว่าสถานที่ที่เป็นแบบว่าที่กักตัวเนี่ย หลาย ๆ คนอยากรู้ แม้กระทั่งคนไทยเองไม่จำเป็นต้องเป็นต่างชาติเนาะ
ใช่
บางทีเข้ามาแล้วเราอยากรู้เนี่ยว่า เฮ้ย ตรงนี้เขาเปิดรับกักตัวหรือเปล่า แทบจะไม่ต้องไปเปิดที่ไหนเลย มาเปิดแอปพลิเคชันนี้ก็ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
และสามารถช้อปปิ้งเลือกลงตะกร้าได้เหมือนกัน แล้วก็รู้เส้นทาง
ค่ะ
จะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า
อืม
รถยนต์ส่วนตัว จีพี
ค่ะ
เอส นำทางไปได้เพียงปลายนิ้วค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดมากเลย เพราะว่าอันนี้คือเรียกได้ว่าครบเครื่อง ครบเครื่องทั้งในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว
ค่ะ
สถานที่ที่รองรับกับมาตรการในการควบคุมโรค แล้วก็ยังเป็นสถานที่ต่างๆที่ ให้ข้อมูลครบทุกอย่างเรื่องการเดินทางด้วยนะคะ น่าสนใจมากเลย
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยเราก็มีการพัฒนาแล้วก็ทำงานร่วมกับคนที่อยู่เบื้องหลังเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเราต้องขอขอบคุณหน่วยงานต่างๆนะคะ
ค่ะ
คือคนแรกเลยที่เราต้องขอบคุณมากๆเลยคือกรมส่งเสริมวัฒนธรรม
ค่ะ
ค่ะ คือกรมส่งเสริมวัฒนธรรมทำงานร่วมกับทีมพัฒนาแอปเนี่ยค่อนข้างมากอย่างใกล้ชิด
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
เอ่อพี่จะเรียนอย่างนี้ค่ะว่าการพัฒนาแอปพลิเคชันเนี่ยเรามองว่าเป้าหมาย target ของเราคือใคร
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่เป้าหมายเลยในใจของพี่คือต้องการยกระดับเรื่องวัฒนธรรม เพราะนั้นกรมส่งเสริมเองได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ
ค่ะ อืม
แล้วก็เข้ามาทำงานอย่างใกล้ชิด เพราะนั้นจะทำอย่างไรโจทย์ของเราคืออย่างที่เทปที่แล้วบอกน้องกิ๊กว่าโจทย์ของเราคือทำอย่างไรให้คนทุกช่วงวัย
ค่ะ อืม
สามารถใช้แอปพลิเคชันได้ เพราะนั้นเนี่ยค่ะโจทย์ตรงนี้ค่ะมาจากกรมส่งเสริมเองก็ได้ให้ข้อมูลกับเราว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ชอบชื่นชอบในงานวัฒนธรรมเป็นคนแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
อ่าเอ่อสไตล์แบบไหนและงานมรดกทางวัฒนธรรมมีอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
นั้นกรมส่งเสริมเป็นฐานข้อมูลเป็น Big Data ให้
หลัก เลยใช่ไหมคะ
กับเรา
อืม
เพราะนั้นเนี่ยเราทำงานร่วมกันมาเป็นทีมเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมอย่างมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สุดยอดมากเลย เพราะว่าหนูเชื่อเลยค่ะว่ากว่าที่จะทำทุกอย่างให้มันดีขนาดนี้ได้ แล้วแม้กระทั่งอย่างตัวกิ๊กเองเนี่ยเป็นคน low tech มาก แต่ว่าดูแล้ว อุ๊ย มันครอบคลุม มันหาได้ยากมากเลยนะคะสำหรับแอปที่มีทุกอย่างในตัวเอง แล้วเป็นแอปนำเที่ยวแบบครบวงจรได้ขนาดนี้ น่าสนใจมาก
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่หยุดที่จะพัฒนาต่อ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงวิกฤตโควิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็คือก่อนหน้านี้เราทำงานมาตลอด เอ่อเราเปิดแอปพลิเคชันมาประมาณ
ค่ะ
แปด เดือน ใน แปดเดือนนี้เองเนี่ยเราก็มีในส่วนหนึ่งที่เราทำบล็อกและรีวิว
อืม
เรามีทีมงานที่ลงไปในสถานที่ต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
คือเป้าหมายหนึ่งเราต้องการช่วยยกระดับการประชาสัมพันธ์ให้กับร้านค้าและผู้ประกอบการที่มาลงแอปพลิเคชันกับเรา
มีทำเป็นบล็อกแบบรีวิวได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นบล็อกแล้วก็รีวิวเลยค่ะ
อย่างนี้สมมุติว่า อันนี้สมมุติยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมเห็นภาพนะคะ ถ้ากิ๊กเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่ อ่ะ ตัวเองเปิดร้านอาหาร แล้วก็เข้า เข้าเงื่อนไขเป็นร้านที่ อ่า ส่งเสริมวัฒนธรรมด้วย
อืม
ได้อยู่ในแอปพลิเคชันนี้
ใช่ค่ะเนี่ย
แล้วกิ๊กยังไม่ได้ลงอะไรเลย กิ๊กยังไม่ได้มีภาพอะไรมากมาย แต่ว่าเดี๋ยวทางพี่แอนเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวจะมีทีมงานมาถ่ายภาพแล้วเขียนบล็อกรีวิวให้จากการที่ได้มีโอกาสไปรับประทานแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ฟรีด้วยนะคะ ทีมงานเราลงไป
ฟรีด้วย
เราบริการประชาสัมพันธ์ให้ฟรีค่ะ
ค่ะ โอ้โห
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นจากที่เห็นเนี่ยค่ะ อย่าง อย่างตัวอย่างที่ขึ้นภาพในหน้าจอเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นภาพของร้านอาหารหรือว่าบล็อกต่างๆที่ได้มีโอกาสไปรีวิวมา
ใช่ค่ะ
อืม
ก็อย่างเช่นอันนี้ค่ะก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะก๋วยเตี๋ยวไทยๆก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ
ตามแนวรถไฟฟ้า ซึ่งอันนี้สถานีสยาม
อืม
ในขณะที่เราลงไปเนี่ยเราก็จะใช้รถไฟ รถไฟฟ้าในการเดินทาง ก็จะเห็นเลยค่ะว่า
ค่ะ
เอ่อ เรารีวิวเนี่ยมี เอ่อ ราคา
อืม
ของค่าการเดินทาง
ค่ะ
รถไฟฟ้าเท่าไหร่ ก็จะโชว์ในแอปพลิเคชันเลย
ค่ะ
ไปถึงมีเมนูอะไรบ้าง
อ
บรรยากาศร้านเป็นอย่างไร
ืม
ความสะอาดเป็นอย่างไร
ค่ะ อืม
แล้วก็ในหน้าแอปพลิเคชันนะคะ เรามีการการันตีเรื่องโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
โอ้โฮ
เช่นเอ่อ ที่ร้านมีการมีมาตรการในการป้องกันอย่างไร
ค่ะ
ดี ดีมาก
อืม
อ่า
เขียนเลย
ดีที่สุดเราเขียนเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
อ่า เห็นไหมคะ เนี่ยที่เราเป็นตัวที่เป็นโล่อะค่ะ
ค่ะ
อ่า คือเราเป็นการการันตีให้คนได้ตัดสินใจก่อนว่าที่นี่มีมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างไรก่อนการตัดสินใจไป
อืม โอ้โฮ
ค่ะ
สุดยอดมากเลย แล้วไม่เป็นเพียงเฉพาะแค่ร้านอาหารเท่านั้น ก็ยังมีบล็อกที่เขียนเกี่ยวเนื่องกับสถานที่ท่องเที่ยวต่าง ๆ เชิงวัฒนธรรมด้วย
ใช่ค่ะ วัดพิพิธภัณฑ์
มีหมด
มีหมดค่ะ
โอ้โฮน่าสนใจมากเลย
ค่ะ
คืออย่างเงี้ยแสดงว่าถ้าสมมุติว่าเราโหลดแอปพลิเคชัน Treasure Trip Bangkok แอปเดียว เข้าไปปุ๊บ คุณจะเจอหมดเลย ทั้งข้อมูลต่าง ๆ ทั้งหมดที่พี่แอนพูดมา
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
ก่อนการตัดสินใจ
อันนี้คือในปัจจุบันที่ทำเพิ่มเติมขึ้นมาใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ อันนี้เนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยเรายังทำเรื่อยๆ แม้กระทั่งเกิดโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ในขณะนี้ที่เป็นวิกฤตอยู่ เราก็ยังลงไปในพื้นที่นะคะ
ค่ะ
เพราะเราเล็งเห็นว่า เอ่อ ร้านค้าผู้ประกอบการเองที่ ที่ได้รับผลกระทบ ก็ต้องการช่องทางในการเผยแพร่ข้อมูล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ค่ะ เราก็เลยคิดว่าเรายังต้องทำงานต่อไป และอีกส่วนหนึ่งคือผู้ที่ใช้แอปพลิเคชัน
อืม
ก็ณปัจจุบันใช่ไหมคะ ที่ ที่น้องกิ๊กพูดเมื่อกี้เที่ยวทิปใช่ไหมคะ
ค่ะ เที่ยวทิปตลอดเลย
เที่ยวทิป
คือจะบอกเลยนะคะว่าเปิดไปใน อ่า ฟีดของหลาย ๆ แอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องแพลตฟอร์มออนไลน์ อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนก็จะบอกว่า "ฉันอยากเที่ยว ฉันอยากจะไปกินนู่น อยากจะไปเที่ยวเชียงใหม่ อยากจะ" แต่ว่าไปไม่ได้ ก็เลยเอารูปของปีที่แล้วมาลง แล้วก็บอกว่าเที่ยวทิพย์
อ่า เที่ยวทิป
ตอนนี้ทุกคนเที่ยวทิพย์กันหมดเลยค่ะพี่แอน
ใช่ค่ะ เที่ยวทิป
แล้วพี่แอนเห็นประโยชน์ของการเที่ยวทิพย์ตรงนี้ยังไงคะ ถึงได้มาพัฒนาต่อ
ค่ะ ก็เราก็เปิดฟังก์ชัน ฟังก์ชันหนึ่งขึ้นมา ชื่อฟังก์ชัน
ค่ะ
Feed นะ Feed นะคะ
ฟีด
F W E D Feed
อ๋อฟีดเหมือนฟีดปกติเลยที่เราเลื่อน
ใช่ Feed ปกตินะคะ
ค่ะ
คือฟังก์ชันนี้ค่ะ เป็นฟังก์ชันที่ให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ได้เข้ามาแชร์ประสบการณ์
ค่ะ
จากการที่ได้ไปสัมผัสวัฒนธรรมในสถานที่ต่างๆ
อ
แล้วก็แชร์มาสัมผัสร่วมกัน
ื ม
แล้วก็สามารถเขียนคอมเมนต์กัน
ค่ะ ค่ะ
ใน เอ่อ เมนูนี้ได้
อ๋อ
นะคะ จะเป็นภาพถ่ายที่ถ่ายไว้นานแล้ว ในแกลเลอรี่ก็สามารถดึงภาพถ่าย
ค่ะ
แล้วก็แชร์ location แชร์สถานที่
ค่ะ
แชร์ความประทับใจต่างๆได้เลย
ได้เลย อย่างงี้ก็เปรียบเสมือนเราเล่นแบบ
ใช่ค่ะ
Instagram Facebook อย่างเงี้ย เหมือนไหมคะ?
เหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกัน แต่ว่าของเราอ่ะก็จะเป็นสมาชิกที่อยู่ในนั้น
เหรอ? ค่ะ
ที่อยู่ใน เอ่อ แอปพลิเคชัน
ค่ะ
ที่ล็อกอินเข้ามา
อ๋อ หมายความว่า ถ้าคนที่ต้องเป็นสมาชิกนี่ ต้องเสียตังค์ไหมคะ
ไม่ต้องค่ะแค่ login เข้าไปในระบบ
ฟรี
ฟรีค่ะ
อ๋อ
เข้าไปในระบบ พอ login เข้าไปก็จะเป็น
ค่ะ
account ของตัวเอง
ค่ะ
เราโพสต์อะไรก็ตามเพื่อนที่อยู่ใน login ทั้งหลายที่ login เข้ามาเป็นสมาชิก ทุกคนก็จะได้เห็น
อ
เรามีภาพืถูสวยแชร์ความทรงจำระหว่างกัน
ม
ก็มีคนมา follow ได้
อ๋อ โอ้โฮ
ค่ะ
ทำเหมือนเป็นไอ้นี่เลยนะคะเนี่ย เป็นเหมือนแบบ คอมมิวนิตี หรือว่าเป็นแบบอย่าง Facebook อย่างงั้นเลย เป็นเพื่อนกันได้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างเช่นน้องกิ๊กนะคะ
ค่ะ
เลือก อ่า สถานที่ที่จะไป สี่ สถานที่ แล้วก็ route เส้นทางตัวเองไว้ แล้วก็เข้าไปแชร์ในฟีด
ค่ะ อ๋อ
ให้คนไปตามเส้นทางที่ตัวเองได้ไปมาแล้วก็ได้
อื
หรืออยากไปเส้นทางนี้ไปด้วยกันไหม
ม ค่ะ
ก็เอาเข้าไปแชร์ในฟีดได้
ค่ะเหมือนเราสร้าง
ค่ะ
สร้างแบบชุมชนคนชอบเที่ยวคอเดียวกันขึ้นมาว่าแบบ
ใช่ คอเดียวกัน
อุ๊ย ฉันไปเส้นทางนี้นะ เธอไปทางไหนอุ๊ย ของเธอไกลกว่า
ใช่
แต่เธอได้ที่เที่ยวเยอะกว่านะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็น
ค่ะ
เอ่อ ตัวที่เป็นฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมา ที่จะทำให้ตอบรับคนในวัยที่กำลังใช้
ค่ะ
อ่า Mobile Device
อืม ค่ะ
ค่อนข้างตอบสนองให้ตรงโจทย์
ใช่ ค่ะ และยิ่งคนสมัยนี้ชอบถ่ายรูปสวย
ค่ะ
ๆ กับสถานที่ท่องเที่ยวสวย ๆ แล้วลงด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็ปรับเปลี่ยนเป็นจากคาเฟมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ก็มีเอกลักษณ์ความสวยงาม และสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นไทยด้วย
ใช่ค่ะ คือเรามองว่าจริงๆวัฒนธรรมเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวมาก
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็เป็นเรื่องที่ทุกคนหยิบจับมาพัฒนา drive เดินทางไปกับวัฒนธรรมไทยได้
อืม
เรื่องของวัฒนธรรมไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วเท่านั้น
ค่ะ
ค่ะ เป็นเรื่องที่เราสามารถสร้างประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรมไปร่วมกันได้
โอ้โฮ
สร้างความทรงจำไปด้วยกันได้
สุดยอดเลยนะคะ
ค่ะ
นี่คือวิสัยทัศน์ของความเป็นผู้นำที่นำพาถึง มาถึงจุดที่มันแบบพอเพน พอ พ็อยนต์มันชัดเจนอะ มันก็ไปถึงจุดเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ได้ง่าย
ค่ะ
มีอุปสรรคอะไรในการดำเนินการไหมคะ ความยากง่ายของงานเป็นยังไงบ้างคะ?
ของงานนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
คือจริงๆแล้วสิ่งที่เริ่มต้น จุดเริ่มต้นมักจะยากเสมอที่น้องกิ๊กบอกใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
จุดเริ่มต้นค่อนข้างยาก เพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยที่พี่จะเน้นย้ำเสมอว่าพี่ขอบคุณ
ค่ะ
เอ่อ ผู้ประกอบการและสถานที่ที่ให้ความร่วมมือมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะ อ่า รถไฟฟ้า บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที ระดับผู้บริหารที่เปิดทางให้กับเรา
อืม
ได้ใช้ข้อมูล
ค่ะ
Database ในการที่จะลิงก์ไปในสถานที่ต่างๆ จะต้องมีสถาน อ่า ราคา
ค่ะ
สถานีต่างๆ
ใช่เพราะเขาต้องเปิด เปิดทุกอย่างข้อมูลของเขาให้เราได้เห็นถึง
ใช่ให้เราได้ใช้
วิเคราะห์เส้นทางได้
ใช่ค่ะ เขาก็เข้ามาสนับสนุนข้อมูลเหล่านี้ให้กับเรา
ค่ะ
แล้วก็ร้านค้าผู้ประกอบการต่างๆ แรกๆก็ไม่เข้าใจ อ่าว่าจะมาถ่ายรูปทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
เอ่อ ก็ พอเราลุยมาถึงจุดหนึ่ง พอวันนี้เขาได้เห็นในสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
แล้วมันเป็นการบริการประชาชนที่ฟรี
อืม
เรามีความตั้งใจที่จะทำให้คนไทยได้ใช้
ค่ะ สุดยอดเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนี้กิ๊กจะเป็นหนึ่งในคนที่ดาวน์โหลดแน่นอนนะคะสำหรับ
ค่ะ
Treasure Trip
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากนี้ล่ะคะ นอกเหนือจาก เอ่อ โครงการทั้งหมดที่ได้ ได้พูดถึงมา ซึ่งมันจะอยู่ในแอปพลิเคชัน แต่ว่าจากที่บอกไปเมื่อทริปที่แล้ว เอ่อ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย พูดไปถึงเรื่องของ Treasure Trip Hunter
ใช่ค่ะ
ซีซั่นหนึ่ง ประสบความสำเร็จมากเลย
ค่ะ
มีโอกาสที่จะจัดในซีซั่นสองต่อไหมคะ
ค่ะ คือจริงๆก็อยากให้ติดตามเลยนะคะ ก็คือเพราะว่าภายในเดือนกรกฎาเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เรากำลังวางแผนกันว่าเราจะเปิด Treasure เอ่อ Treasure Trip Hunter ซีซั่นสอง
ค่ะ
ขึ้นมานะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเราก็จะดูสถานการณ์เล็กน้อย
อืม
ก็มารอลุ้นกันค่ะว่ารางวัลจะใหญ่กว่าเดิม หรือจะรางวัลที่จะมีอะไร special พิเศษแค่ไหน
ค่ะ โอ้โห
ค่ะ ก็เชิญชวนให้เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆค่ะ
ค่ะ จริงๆ อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมด้วยนะคะ แต่ว่าอยากจะให้ไปดูคลิปวิดีโอก่อน เพราะว่าเหมือนกับก่อนหน้านี้เนี่ย
ค่ะ
ตอนที่เรา launch โปร เอ่อ launch โปรแกรมนี้ออกมา Treasure Trip Hunter ครั้งที่หนึ่ง เป็นซีซั่นแรกเนี่ย เราได้มีการเชิญให้กับ อ่า ยูทูบเบอร์
ใช่ค่ะ
มา
มาลองใช้
ลองใช้ด้วย
ใช่ค่ะ
อืม แล้วจะเป็นยังไง สนุกแค่ไหน เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามได้จากวิดีทัศน์นี้เลยค่ะ
วันนี้เราจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้ากันค่ะ
แปดสาม เป็นแอปที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้เรียนรู้และสัมผัสวัฒนธรรมที่น่าหลงใหล ที่หลบซ่อนอยู่ในทุกมุมทุกหลืบของกรุงเทพมหานคร มาร่วมกันค้นหาขุมทรัพย์ทางวัฒนธรรมกันนะคะ แอปดีมีให้ใช้ต้องบอกต่อค่ะ
นี่ก็คือแคมเปญที่เรา launch ไปตอนแรก แล้วคนที่เข้ามาดูก็ได้รับความสนใจ แล้วก็ให้ความนิยมเพิ่มมากขึ้นด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วจะเห็นว่าคลิปง่ายๆ
ค่ะ
แค่บันทึกเส้นทางและความสุขในการสัมผัสวัฒนธรรม
อืม
เห็นไหมคะ
ค่ะ
ไปวัดก็มีความสุขได้
ใช่
เห็นไหมคะ
ค่ะ
คือทำอย่างไรให้อย่างเช่นน้องยูทูบเบอร์เนี่ย น้องก็อายุแค่ประมาณ สิบหกสิบเจ็ด เอง
อ๋อ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องถ่ายเองทำเองก็ง่ายๆ
ยังเด็กอยู่เลย ค่ะ
ส่งเข้ามาประกวดกับเรา
ค่ะ เหมือนมันเป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชนได้แสดงศักยภาพของตนเอง แล้วยิ่งเด็กสมัยนี้ค่ะ คือเก่งมากนะ เขา เขาจะมีกระบวนการในการคิดการทำที่มีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าเดิม ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อย่างนี้เราได้โชคดีเลยได้เห็นอะไรที่หลากหลาย แล้วก็มีไอเดียที่ค่อนข้างเยอะมากมายในการที่จะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือ เอ่อ น้องๆเยาวชนเหล่านี้ก็ได้เข้าลงไปสัมผัสกับวัฒนธรรมด้วยตัวเอง
อืม ค่ะ
คือเป็นประสบการณ์ในชีวิตของเขา ที่ไม่ต้องอยู่ในห้องเรียนอีกต่อไป
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนั้นซีซั่นแรกจบไปแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวซีซั่นสองมา
ลุ้นกันค่ะ
ลุ้นกันอีกนะคะ แต่ว่าเนี่ยอยากรอดูว่า
ค่ะ
หืม รางวัลที่หนึ่ง รางวัลใหญ่จะได้ไปพักโรงแรมอีกเหมือนเดิมหรือเปล่า โอ้โห
อืมค่ะ <chuckles>
น่าสนใจมากนะคะ กิจกรรมแบบนี้ก็อยากให้เชิญชวนนะคะ คุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านไม่ว่าจะเป็นน้องๆเยาวชนหรือว่าผู้ปกครองนะ เห็นแล้วถ้าสนใจในโครงการนี้เข้าร่วมได้เลยนะคะแต่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้ว ก็
Treasure Trip นะคะ
สามารถติดตามข่าวสารค่ะ ได้ที่ Facebook
ค่ะ
อ่า Treasure Trip
อ่า
ค่ะกดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะ
ค่ะ นั่นเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของฝั่งทางฝั่งของคนที่เข้ามาใช้งานไปแล้ว เดี๋ยวพูดถึงทางฝั่งของผู้ประกอบการบ้างเล็กน้อยนะคะ ถ้าสมมติว่ากิ๊กมีร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารไทยๆเลย อยากจะเข้าร่วมเนี่ย เข้าร่วมได้ไหมคะ
เข้าร่วมได้เลยค่ะ
ค่ะ
คือ inbox มาที่เรา มา inbox มาใน Facebook ของเราได้เลยค่ะ เรายินดีค่ะ
อืม
ตอนนี้เราก็ยังเปิดรับผู้ประกอบการ
ค่ะ
ร้านค้าสถานที่ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม เข้ามาได้เลยค่ะ
อืม
เรายินดีค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีทีมงานลงไปเก็บข้อมูลให้
มัน อ๋อ คือต้อง ต้องใช้อะไรไหมคะ อย่างเช่นว่าแบบข้อมูลของร้าน ร้านขายอะไร ตั้งอยู่ที่ไหน
ใช่
อย่างงี้ด้วยไหม
ค่ะ แจ้ง แจ้งกับเรามา
ค่ะ
หรืออยากจะมีเมนูเด็ดแนะนำ
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออย่างเช่นแบบเสื้อเป็นผ้าไทย อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ร้านอยู่ที่ไหน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ อย่าง อย่างเช่นยกตัวอย่างมีร้านหนึ่ง ชื่อร้าน Horse Making นะคะ
ค่ะ
น้องเขา จบจากมหาวิทยาลัยศิลปากรอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะเปิดร้านอยู่ที่ตรงสนามชัย
ค่ะ
น้องเขาก็เอาเรื่องของงานศิลปะมาผสมผสานกันแล้วก็สร้างเป็นรองเท้าจากรถอีแตนอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ
อืม เหรอคะ
อ๋อน่าสนใจมากค่ะ
โอ้โฮ
น้องเขาก็เราก็เก็บไปเก็บรายละเอียดดีไซน์ของสินค้าต่างๆ
ค่ะ อืม
ค่ะก็ตอนนี้ก็สามารถรูทไปสนับสนุนสินค้าของน้องได้
โอ้โฮ
นะคะที่ร้าน
ค่ะ
ค่ะซึ่งใน
และเชื่อว่า
ซึ่งในอนาคตทางทางแอปพลิเคชันเองเราก็จะพัฒนา
ค่ะ
ตัวฟีเจอร์ใหม่
ค่ะ
นะคะที่จะรองรับผู้ประกอบการร้านค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์วัฒนธรรม
อืม ค่ะ
ให้มากยิ่งขึ้น
ค่ะ เพราะเดี๋ยวจะ
ค่ะ
อาจจะมีการวางแผนว่าเดี๋ยวจะเปิดเป็นแบบว่าแหล่งช็อปปิงเลยหรือเปล่าคะ ใช่ไหมคะ เป็นเป็น cultural product เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จะเป็น culture shopping ออนไลน์
ค่ะ
ในแอปพลิเคชัน Treasure Trip
โอ้โฮ สุดยอดมากเลย
ค่ะ
คือพี่แอนเชื่อไหมว่าในหัวกิ๊กตอนนี้คือมันเรียกได้ว่ารวมทุกอย่างแล้วอะ เหมือนพี่เอาทั้ง ไลน์ เอาทั้ง Facebook Instagram เอาทั้ง Agoda เอาทั้งทุกอย่างมารวมกันไว้อยู่ใน Treasure Trip หมดเลย
ค่ะ
และนอกเหนือจากนี้ไม่ใช่มีแค่ในแบงคอกหรือว่าในในกรุงเทพเท่านั้น พัทยาก็มี แล้วอนาคตต่อไปหัวเมืองใหญ่ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมีแน่นอน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราอาจจะได้มีโอกาสมาพูดคุยกันอีกนะคะหวังว่าแน่นอนคืออยากคุยมากเลย
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
เพราะว่ามันเป็นโครงการหรือว่าเป็น เป็นโปรแกรมที่น่าสนใจมาก แต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้อยากจะให้พี่แอนฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านสักเล็กน้อย อาจจะเชิญชวนก็ได้ค่ะ ให้ดาวน์โหลดก็ได้ค่ะ
ค่ะก็แอปพลิเคชัน Treasure Trip นะคะสามารถดาวน์โหลดได้ค่ะบนแพลตฟอร์ม iOS และ Android พร้อมใช้งานในสองจังหวัดแล้วนะคะกรุงเทพมหานครและพัทยาค่ะแล้วก็สามารถติดตามนะคะข่าวสารของ Treasure Trip ได้ใน Facebook Treasure Trip และ YouTube นะคะ Channel Treasure Trip ค่ะ
ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณพี่แอนนะคะ ดอกเตอร์ดารินันท์ นันทวงศ์ ซึ่งท่านเป็น Treasure Trip Thailand App Founder นะคะ วันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และคุณผู้ชมคะ เชื่อว่าสิ่งดีๆเหล่านี้จะยังคงดำรงสืบไปถ้าหากว่าได้รับความร่วมมือนะคะ แล้วก็ได้รับความสนใจจากคนไทยทุกคนนะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ หันมาใช้ของไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน หรือแม้กระทั่งกับผู้ประกอบการไทย เพื่อที่จะช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ กุ๊กกิ๊กแล้วก็ดอกเตอร์แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวัฒนธรรมนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ